สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush กันนะครับ วันนี้ในช่องที่ Cheese U นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เจเจตัวสลัดบาร์กี้นะครับ เริ่มกันเลย ก็มาเลยครับ ตบบทตบบอทโชว์คนดูครับ เทพเกิน <laughs> คอยดูนะครับว่า skill มันจะเป็นยังไงครับ ดูกันนะครับ skill ก็โหดอยู่นะ มันเป็นตัวใหม่นะครับบากี้ ด่านอาราปตาสเตท เอ้ยทีมผมมีมีคนมีบากี้เหมือนกับผมเลย แล้วก็อาคาอิอาคาฮิโนะ พลังทีมเราจะเท่าไหร่มาดูกันนะครับ พลังทีมก็สองหมื่นครับ อืมมีคนเล่นมาร์กี้เหมือนกับผม มาร์กี้ทีมเรา สองคน นะครับ ถ้าเดินมันกวนตีนมากเลยบาร์กี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ตัวมันลอยและเท้ามันอยู่พื้นนะครับ ท่าแดนมันก็อย่างนี้นะ คอยดู skill มันนะครับ เนี่ยเนี่ย ถ้าจะชมว่าล่วงสามไหมผมว่าล่วงปุ๊บ ปุ๊บโอ้ไม่ล่วงสามว่ะ อ๋อไม่มันมีสองมันมีสอง ล่วงหนึ่งตัวที่สองเกือบตาย เมื่อกี้ก็ตีมาดามันนะ บอกเลยจะทำไมจะทำไมไปสู้เออ พุ่งโอ้ ตีมาดาเนี่ยปุ๊บ ปุ๊บแตกเคโอ แฮมไม่โป้แฮมไม่โป้ แตกไปแฮมไม่โป้เอายังไม่แตกลืมลืมใจเย็นใจเย็นแตกแน่แตกแน่ โอ้โหโคตรเท่อะ โคตรเท่อะตีมาดาปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยจบเร็วไปจบเร็วไป โอ้ไม่เอาเกมสองนะเกมเดียวเกมแอคหน่อยรอรอรอให้นี่ก่อน ไอ เอ็ม วี พี ปุ๊บปุ๊บโอ้จบเลยเกินคลิปจบเร็วนั้นนี่อ่ะ คลิปโคตรจบเร็วเลย เออ เพิ่งสองนาทีเองตอนนี้ แต่ว่าใกล้จะสามแล้วนะ อืมแรงขึ้น บอกแล้วตบบอท บอกแล้วนะตบบอท โคตรเฟี้ยวตบบอทอะ แต่ว่าเอาไปเจอคนนะน่าจะได้อยู่น่าจะเล่นได้อยู่นะครับ ถ้าอยากได้รหัสนี้ก็คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจบคลิปแล้วก็ไป